ช่วงอร่อยแบบตวงสนับสนุนโดย น้ำผลไม้ชบา
ช่วงอร่อยแบบตวงวันนี้นะคะ แขกรับเชิญพิเศษของ Madame Tuang ค่ะ เป็นนักร้องเสียงดี มีเพลงดัง แล้วก็มีรางวัลการันตีอีกมากมายค่ะ อย่างเพลงดินแดนแห่งความรัก หรือว่าความจริงในใจ รู้พูดตรงๆ และอื่นๆอีกมากมาย ถามเขาเองดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับคุณบีพีรพัฒน์เถนว่องค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับเพลงรู้กับเพลงพูดตรงๆก็เป็นเป็นคนละเพลงกันนะ
ได้รางวัล รู้
ใช่และพูดตรงๆ
แล้วก็พูดตรงๆ sample หน่อย
ใช่บางคนอ่ะ รู้แต่มันทำไม่ได้ อยากจะทำแค่ไหนทำอย่างไรจึงก็ทำทำอย่างนั้นทำไม่ไหว
โอ้โห เสียง
ครับ
นี่เพลงล่าสุดที่บอกว่าดังมากตอนนี้คำว่านะ ใช่ไหม
ฮะนะคือเพลงเนี้ยเริ่มจาก
อืม
ภรรยาผมเนี่ยเขาจะเห็นไลฟ์สไตล์ของผมคือทำงานเสร็จกลับมาเล่นเกมเขาก็กินกินอาหารไปด้วย <laughs> เขาก็จะเห็นภาพนี้ซ้ำๆแล้วก็จนวันหนึ่งผมป่วยเป็นกรดไหลย้อน
อืมเพราะว่ากินปุ๊บนอนเลยอื
เพราะว่าผมกินปุ๊บ นอนเลยใช่ผมเป็นกรดไหลย้อนเขาก็บอกเนี่ยมีดนตรีเพลงนี้เสร็จเขาก็มาเขียนเนื้อเพลงนี้ให้ผมก็เอามาอ่านเธอใจร้ายไม่คิดถึงหัวใจของคนที่รักเธอเธอรู้ไหมเธอทำให้ใครก็คอยห่วงอะไรเงี้ยเวลานอนเธอก็ไม่รู้จักนอนไม่พักผ่อนให้เพียงพอไม่กินของที่มีประโยชน์ผมเอ๊ะนี่มันด่าเราเนี่ย
ม
<laughs> แล้วจะให้เราไปร้องเพลงด่าเราเนี่ยนะอะไรเงี้ย
แต่ว่าเพราะเพลงนี้
ครับ
ก็เลยทำให้น้องบีตอนนี้ชอบทานอาหารแบบ Healthy Food
ใช่ฮะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ตวงก็เลยจัดเมนูแบบ Healthy Healthy ให้น้องบีเนี่ยค่ะ เมนูนี้ขอตั้งชื่อว่า อินทรี Healthy
อ่าดี
หรือว่าจริงๆก็คือลูกชิ้นปลาอินทรีค่ะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้สามอย่าง ก็จะมีอย่างที่หนึ่งก็คือปลาอินทรีอย่างที่สองก็คือปลาหางเหลือง อย่างที่สามเขาเรียกปลาไซตอ แต่มันหายากมาก ก็จะมีปลาอินทรีกับปลาหางเหลือง น้องบีต้องช่วยพี่ตวงขูดเนื้อปลานะคะ
ครับ ยินดีเลยครับ
เวลาขูดเนื้อปลาจะขูดจากหางไปหัวแบบนี้ค่ะ
เอ๊ะทำไมเราต้องใช้ปลาสองชนิดนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วปลาแต่ละชนิดให้คุณสมบัติของรสสัมผัสที่แตกต่าง
อืม
อย่างปลาอินทรีเนี่ยได้ความความเหนียว
เหนียว
ในขณะที่เจ้าปลาหางเหลืองเนี่ยได้ความเด้ง
ครับ อืม
พอเราผสมกันเนี่ยเวลาทำลูกชิ้นเนี่ย texture รสสัมผัสเนี่ย
อืม
ได้พอดี ทีนี้หลังจากที่เราได้ปลาแล้วค่ะน้องบี เราจะเอาเนื้อปลาไปบด การบดเนี่ยทำให้เนื้อปลาเราแหลก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีก้างมันก็จะถูก
ตัด
ตัดออกไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวจากตรงนี้ค่ะพี่จะใช้เครื่องตีขนมเค้กเอามานวดอีก
ครับ ฮะ ไม่เหลือใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้ละเอียดแล้วเห็นไหมคะจากเนื้อปลาที่เป็นสีแดงๆตอนนี้
ครับ มันออกชมพูชมพู
ชมพูออกนวลๆขาวๆตอนนี้ค่ะน้องบีเราจะมานวดลูกชิ้นปลาเทคนิคเคล็ดลับของความเหนียวค่ะเราจะใส่น้ำแข็งแล้วก็เราจะใส่เกลือลงไปตรงนี้ค่ะก็จะทยอยใส่แบบนี้ค่ะ
ซีดๆหน่อย การใส่เกลือนี่มันช่วยอะไรฮะ
หนึ่งก็คือให้รสชาติที่เค็มอันที่สองก็คือเกลือเนี่ยจะเพิ่มความเย็นในน้ำแข็ง
อ่า
เนื้อปลาจะเด้ง
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเนื้อปลามีความเย็นจัด
ครับ
ทยอยใส่น้ำไปเรื่อยๆแบบนี้มือเหม็นคาวอยู่ไหมอะ
มีกลิ่นนิด
อยากรู้ไหมเทคนิคเคล็ดลับในการทำให้มือไม่เหม็นคาวน้องล้างสบู่ใหม่นะ
ๆฮะ
ถูกับก๊อกนี่แหละค่ะ
ฮะ
จริงค่ะสแตนเลสจะช่วยให้มือหายกลิ่นคาวค่ะ
ผมลองบ้าง
ไม่มีเลยน้อง
เฮ้ยหายจริงด้วย
ได้ล้างก๊อกด้วย
ก๊อกยังสะอาดอีกต่างหาก
<laughs> ค่ะทีนี้เราก็ปรุงรสค่ะด้วยน้ำตาลแล้วก็แป้งมันฝรั่งเวลาที่ลูกชิ้นจะเหนียวเนี่ยค่ะสังเกตว่าเนื้อปลาที่ตีแล้วเนี่ยเริ่มขึ้นเงาก็แสดงว่าใช้ได้
อืม
พอแล้วเห็นเงาขึ้นแล้วค่ะแล้วเราก็จะเอาเจ้าลูกชิ้นที่เราทำได้เนี้ยไปเก็บพักไว้ในตู้เย็นค่ะประมาณชั่วโมงนึงและนี่ละค่ะเนื้อปลาที่เข้าตู้เย็นมาเรียบร้อยพร้อม
อ่า พร้อมแล้ว ขออนุญาตสัมผัสได้ไหมฮะ
เอาเลยค่ะ
มันจะแบบเด้งๆนะฮะมีความเด้งละ
เด้งๆนะคะเทคนิคเคล็ดลับในการลวกลูกชิ้นปลาเราจะต้องปั้นลูกชิ้นลงไปในน้ำลวกตรงนี้ก่อนหนึ่งรอบแล้วค่อยเอาลงไปลวกในน้ำเดือดถ้าเดือดแรงไปค่ะลูกชิ้นเราจะฝ่อความละเอียดมันก็จะไม่ได้ก็เวลาที่ปั้นลูกชิ้นเราก็จะให้เขาขึ้นมาระหว่างซอกนิ้วเรานี้แหละ
ฮะ
นั่นแหละเกือบได้แล้วเอาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้โอเคนะ
พอไหวไหมฮะ โอเคไหมฮะ
ใช้ได้ใช้ได้สอบผ่าน
ก็จะมีรูปลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ค่ะเราก็จะเอาลูกชิ้นเราลงไปลวกแล้วเดี๋ยวลูกชิ้นเขาสุกเนี่ยเขาก็จะลอยขึ้นมา อือหือมาเลยลูกชิ้น
ดูดีมาก
ดูดีมากทีนี้เราก็จะใส่ในน้ำใส่น้ำแข็งแบบนี้ค่ะแต่ว่าลูกชิ้นปลาของเราที่ทำเองที่บ้านเนี่ยก็เก็บได้ไม่นานนะคะเวลาแช่ตู้เย็นนะคะเราก็ควรจะแช่พร้อม
ก็อยู่ในน้ำ
น้ำในน้ำแข็งแบบนี้
อ๋อ
หรือว่าบางทีอาจจะต้องใช้น้ำมันพืชเคลือบลงไปอีกนิดนึงน้องเตรียมนั่งที่
โอเค
โต๊ะเลย
ได้ครับ
มาแล้วค่ะบะหมี่แห้งแล้วก็ลูกชิ้นแบบจัดเต็มเลยเนาะ
อื ม เต็มมากครับ
ค่ะขออนุญาตเสิร์ฟน้ำองุ่นนะคะ
ครับพี่ ครับ
น้ำผลไม้ของชบาค่ะ
อืมขอบคุณครับ
อันนี้
ขออนุญาตจิ้มนะฮะ
ค่ะน้ำ
อืมอร่อยมากอ่ะ คือพอมีน้ำจิ้มก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
อืม
ผมยังไม่เคยกินลูกชิ้นอร่อยเท่านี้เลยอ่ะ
อู้จริงป่ะขอบคุณมาก
จริงๆครับ ผมว่ามันสดมากๆ
อืม
สดมากๆพวกที่ผมไม่กินเนี่ยมันทำไปแล้วไง
ทำไปแล้ว
ทำไปแล้วไม่รู้ว่าทำไว้เมื่อไหร่อะไรยังไงอันนี้มันสดมาก
แล้วคุณภาพของเนื้อปลา
เจ๋งมาก
แตกต่าง
เจ๋งมาก อืมลืมบะหมี่ไปเลย
แห้งแล้ว ลองชิมก่อนว่าจะเอา
อืมเจ๋งจริงพี่ลูกชิ้นนี่มัน
เอาอะไรปรุงไหม
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเราถามก่อนเราจะไปพูดเรื่องลูกชิ้นเนี่ยพี่อยากรู้จริงๆอ่ะน้องบีจำได้ไหมว่าร้องเพลงหรือว่าแต่งเพลงมาทั้งหมดเนี่ยกี่เพลง
เอาที่บันทึกเสียงนะฮะเก้าอัลบั้มก็เก้าสิบเพลงละ
เก้าสิบเพลง
แล้วรวมกับที่ไปไข่ไข่ไว้ feature คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอีกน่าจะยี่สิบสามสิบเพลงผมว่ามีร้อยกว่าฮะ
ร้อยกว่าเพลง
ร้อยกว่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้น้องบีช่วยฝากผลงานหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับหลังจากเพลงนะซึ่งเป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มชุดที่สามผมก็เดี๋ยวก็จะมีเพลงใหม่ซึ่งพี่บอยแต่งให้ผมอีกหนึ่งเพลง นะแล้วก็พร้อมกับอัลบั้มใหม่ชุด บี ทรี นะครับออกมาภายในปีนี้ครับเดือนไม่เดือนธันวาก็พฤศจิกาภายในปีนี้
ขอ sample เพลงสักเพลงได้ไหม
ก็ผมขอร้องเพลงดินแดนให้แห่งความรักให้กับลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
ครับโอเค คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
สุดยอดเพราะมากค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้น้องบีเป็นช่วงระทึกของรายการต้องถามว่าเมนูอินซี Healthy หรือว่าลูกชิ้นปลาอินซีวันนี้เนี่ยมัน work หรือไม่ work คะ
work มากครับถ้ามีอีกสองมือจะยกให้เลย <laughs> มีแค่นี้ อร่อยมากครับพี่เนี่ยอยากกินต่อละ
เชิญเลยค่ะ พี่ตวงมีของฝากด้วย
อ๋อ
ค่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์ปรับอากาศ King Stella ค่ะ แล้วก็น้ำยาเช็ดกระจก
ยินดีครับ
King Stella กับครีมขจัดคราบ Clean Easy ค่ะของมอบให้น้องบีนะคะขอขอบคุณน้องบีพีรพัฒน์เถนว่องนะคะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
แล้วก็ช่วงหน้าค่ะ ยังมีเมนูปลาอีกหนึ่งเมนูห้ามพลาดค่ะใครที่เป็นแฟนคลับ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กตัวจริงห้ามพลาดงาน Meet and Greet ฉลองครบรอบ สอง ปี รายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กกับกิจกรรมสุดพิเศษ Wonderful Time Wonderful Pearl by Madame Tuang พาคุณผู้ชมไปร่วมรับประทานอาหารบนเรือที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย Wonderful Pearl แห่งสายน้ำเจ้าพระยา ในค่ำคืนสุดพิเศษแบบ Exclusive ในคืนวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส แสดงความยินดีกับรายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กเข้าสู่ปีที่ สาม มาที่ สี่ตองหนึ่งสองแปดแปด ลุ้นเป็นผู้โชคดี สิบ รางวัล รางวัลละ สอง ท่าน แล้วไปล่องเรือสุดหรูกับ Madame Tuang กันนะคะ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก